เรามาทำความรู้จักจระเข้ปากกระทุงเหวหรือ
ตะโขงจ้า
ใช่ซึ่งตอนนี้เหลือน้อยลงไปทุกทีคุณผู้ชมค่ะเราต้องช่วยกันอนุรักษ์แล้วนะคะ
ใช่ครับพี่นิกเพราะว่าปกติแล้วเขาจะวางไข่แค่เพียงครั้งละ 20-60 ฟองเท่านั้นเอง
ใช่และในการวางไข่นี้ไม่ได้จะฟักออกมาเป็นตัวและสมบูรณ์เติบโตได้ทุกใบไง
ใช่แล้วพี่นิกกว่าจะฟักออกมาเขามีระยะเวลาในการฟักตัวเนี่ยประมาณแบบ 2-3 เดือนเลยนะ
โอ้ยาวนานอยู่นะดังนั้นเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์อย่าเก็บมาเลี้ยงส่วนตัว
ใช่ ใครเอามาเลี้ยงก่อนใครจะเลี้ยงก็เลี้ยงนะคะ
<gasps>
ทีนี้เราไปดูความแตกต่างระหว่างเจ้าตะโขงกับจระเข้กันบ้าง
ค่ะ ใช่ตะโขงนี่ชัดเจนมากคุณผู้ชมค่ะมีปากที่เรียวยาวแบบยังกับปลาเข็มเลย
ถูกต้อง ว้ายตายแล้วขอยืมไปเย็บผ้าหน่อยส่วนจระเข้เนี่ยก็คือปากมนนะคะปากจะไม่ได้แหลมเท่าเจ้าตะโขงนั่นเอง
<laughs> ใช่ ใช่ ขอแบบเพิ่มเกล็ดนิดนึงนะในความแบบปากเรียวยาวของเขาฟันเขาเนี่ยทำไมไม่ไปหาหมอจัดฟันบอกก่อน
ใช่ <laughs> บูลลี่ฟันแล้วล่าสุดนะคะคุณผู้ชม
<laughs> คือฟันไม่สวยเลยเขาจะแบบเป็นแง่งๆๆๆอ่ะ
หรือบางทีเขาอาจจะออกแบบมาเพื่อการล่าการกัดอย่างนี้นะส่วนข้อที่2ปกติแล้วจระเข้น้ำจืดทีนี้เขาจะมีเกล็ดสี่ชิ้นด้านหลังตรงท้ายทอยแต่ว่าเจ้าตะโขงเขาจะไม่มีฮะ
ถูกต้อง ใช่ใช่ ถูกต้องส่วนอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญแตกต่างก็คือเจ้าก้อนขี้หมาที่อยู่ตรงจมูก
เดี๋ยวเรียกก้อนขี้หมาได้เลยเหรอคะ
จริงๆถ้าภาษาบ้านเรา
ไม่จริง นั่นคือเนื้อจมูกเขาไม่ได้เรียกว่าก้อนขี้หมาพี่เนก
<laughs> คือบ้านเรามันก็จำง่ายไง
ใช
เพราะว่าเวลาเขาอยู่ในน้ำเขาจะโผล่ขึ้นมาแค่ปลายจมูกใช่ไหมเพื่อที่จะหายใจคือจุดนี้แหละสำคัญคือเป็นประสาทสัมผัสในการที่จะเพิ่มการดมกลิ่นได้รวดเร็วขึ้น
่ ใช่แล้ว โอ้ก็คือล่าเหยื่ออันนี้ในด้านของจระเข้น้ำจืดแต่จะบอกว่าเจ้าตะโขงเขาก็มีแต่มีน้อยนั้นอย่างนี้จะเรีย่กว่าอะไรก้อนขี้หมาใหญ่ก้อนขี้หมาเล็กได้ไหมคะ
ใช่ ใช ก็คงได้มั้ง
ได้นะ โอเคและอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายก็คือปกติเจ้าตะโขงพี่นี้เขาจะมีลำตัวที่แบบว่าเรียวยาวเซ็กซี่แต่ตัดไปที่จระเข้น้ำจืดก็คืออ้วนป้อม
ใช่ ค่ะ <laughs>
ก็คือกินเยอะเหรอ
เรียเอ้ยงั้นพี่แบบเป็นตะโขงเหรอเธอเป็นจระเข้
หนูขอเป็นมนุษย์เหมือนเดิมพี่นิกนะคะอันนี้ก็คือเกร็ดความรู้ระหว่างตะโขงและจระเข้น้ำจืดคุณผู้ชมรู้ไว้ไม่เสียหายนะจ๊ะ
<laughs> มาร่วมเปิดโลกกว้างอย่างไร้ขีดจำกัดกับช่อง PSI สาระดีกดเลข 99